สวัสดีพี่น้อง FC สายบุญสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ วันนี้มาทักทายพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ หลังจากหลายๆวันที่ผ่านมาช่องมหา Channel ก็เดินสายไปหาถ่ายทำงานบุญงานบวชรถแห่ ซะเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้อง วันนี้มาเอาใจพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ใกล้หวยออกแล้วครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็เลย ตั้งใจว่าจะทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้เอามาฝากพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับ ที่พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นภาพบรรยากาศอยู่ตรงหน้านี้ ผมเพิ่งไหว้พระสวดมนต์ เสร็จไปสักครู่ครับ ก็เลยจะทำพิธีขอเลขเด็ดไอ้ไข่ต่อเลยครับ เพื่อเอาเลขเด็ดมาแบ่งปัน เอามาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้นำไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่ 16 เมษายน อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ครับ ให้พี่น้อง FC ชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันครับ ถ่ายทำกันให้เห็น สวดกันให้เห็น ขอกันให้เห็นครับพี่น้อง ไม่มีจกตาครับ ผิดถูกก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับพี่น้อง เลยไม่ได้เดินสาย ไปหาขอโชคลาภตามสถานที่ต่างๆครับพี่น้อง ก็เลยขอโชคลาภขอเลขเด็ดไอ้ไข่ ที่พักอาศัยนี่แหละครับพี่น้อง ก็ผิดหวังกันมาอยู่หลายงวดครับ ก็ยังไม่ท้อครับพี่น้อง ก็ยังตื้อเขาอยู่ครับ ผมยังมีความมั่นใจอยู่ครับ ว่าไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้องค์นี้ เขายังเมตตาให้โชคลาภอยู่ครับ ไม่แน่ครับพี่น้องงวดหน้าวันที่ 16 เมษายนนี้ อาจจะโชคดี มีเงินเที่ยวสงกรานต์ก็ได้ครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวขออย่าทำพิธีเลยครับ สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti iti กุมารไข่ เจดีย์จะมหาเถโร ลาภะลาภา bhavantu me. Iti iti กุมารไข่ เจดีย์จะมหาเถโร ลาภะลาภา bhavantu me. Iti iti กุมารไข่ เจดีย์จะมหาเถโร ลาภะลาภา bhavantu me. ข้าพเจ้าขอน้อมบูชาไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ลูกหลานจะทำพิธีขอโชคลาภขอเลขเด็ด ขอบุญบารมีไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดเมตตาประทานพรบันดาลโชคลาภบันดาลเลขเด็ดให้กับลูกหลาน เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดหน้า วันที่ 16 เมษายน อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ด้วยเถิด ขอสามตัวตรงๆเลย ไอ้ไข่ที่ศักดิ์สิทธิ์ สาธุ สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ma a u sivaṃ accuttaṃ balaṃ cuti loka idaṃ yadi rasaṅkhaṃ cuti cuti. Ma a u sivaṃ accuttaṃ balaṃ cuti loka idaṃ yadi rasaṅkhaṃ cuti cuti. Ma a u sivaṃ accuttaṃ balaṃ cuti loka idaṃ yadi rasaṅkhaṃ cuti cuti. Namo buddhāya sa sumaṃ, namo buddhāya sa sumaṃ, namo buddhāya sa sumaṃ. U ye a ye u ākāsa, u ye a ye u ākāsa, u ye a ye u ākāsa. ขอให้ความโชคดีและความรุ่งดีจงมาเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ครับพี่น้อง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขเด็ดด้วยกันครับพี่น้อง ว่าไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้ ที่ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ เขาจะเมตตาให้เลขเด็ดอะไรกับพวกเราบ้างครับ เดี๋ยวผมขยายซูมให้ดูชัดๆ นะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมว่างจากการถ่ายทำงานบุญงานบวชรถแห่ครับพี่น้อง ก็เลยมาขอโชคลาภไอ้ไข่ มาเอาใจพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่อครับ ช่องมหา Channel ก็เคยพูดอยู่เป็นประจำในหลายคลิปที่ผ่านมาครับ ช่องมหา Channel ก็มีพี่น้อง FC สองกลุ่มครับพี่น้อง ก็มีกลุ่มงานบุญงานบวชรถแห่หนึ่งกลุ่ม มีกลุ่มสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือสายเสี่ยงหวยนี่แหละครับพี่น้อง เอากันตรงๆ นี่แหละครับ ไม่ต้องอ้อมค้อมครับพี่น้อง เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ผมก็ได้ไปถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชรถแห่ครับพี่น้อง ก่อนที่จะถ่ายทำยังมีเวลา ผมก็อาศัยช่วงเวลาว่างครับพี่น้อง เข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองผักชี วัดหนองผักชีนี้ก็มีงานบวชบ่อยครับพี่น้อง แทบจะทุกอาทิตย์ครับ ผมก็ได้ไปถ่ายทำงานบุญงานบวชแทบจะทุกอาทิตย์ครับ บังเอิญวันเสาร์ที่แล้วมีเวลาว่างก่อนที่จะถ่ายทำงานบวชครับพี่น้อง ผมก็เลยไปขอพรพระพุทธรูปประจำวัดหนองผักชีครับ ชื่อหลวงพ่อดำครับพี่น้อง บังเอิญมีพี่น้อง FC อยู่ในพื้นที่เป็นคนแถวนั้นแหละครับพี่น้อง แกมาบอกผมว่า อยากจะมีโชคมีลาภลองไปขอหลวงพ่อดำดูครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดหนองผักชี อยู่มายาวนานครับพี่น้อง คนเฒ่าคนแก่คนในพื้นที่ เขาก็เคารพนับถือศรัทธาท่านครับ เขาบอกว่าส่วนมากจะให้โชคให้ลาภคนที่มาจากทางไกลครับพี่น้อง หรือว่าคนนอกพื้นที่ครับ บังเอิญผมก็เป็นคนนอกพื้นที่ครับ ก็เลยลองไปขอโชคลาภท่านดูครับพี่น้อง ขอแบบเขย่าเซียมซีครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเลขเซียมซีอยู่ตรงมุมจอด้านบนนะครับ เอาให้พี่น้อง FC รับชมครับ เลขเสี่ยงเซียมซีที่ผมไปขอหลวงพ่อดำวัดหนองผักชีครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับพี่น้อง อีกหนึ่งแนวทางครับ เดี๋ยวรอให้ลุ้นเลขเด็ดไอ้ไข่องค์นี้ให้หมดก่อนครับ แล้วผมจะขึ้นรูปภาพเลขเซียมซีที่ผมไปขอหลวงพ่อดำพระพุทธรูปประจำวัดหนองผักชีเมื่อวันเสาร์ที่แล้วครับ เอามาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ แบ่งปันกันครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็อยากจะให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคด้วยกันครับ ก็พยายามเสาะแสวงหาเลขเด็ดมาฝากอยู่เป็นประจำครับพี่น้อง ก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างควบคู่กันไปครับพี่น้อง ระยะหลังมานี้ก็ยังไม่สมหวังครับ แต่ก็ยังไม่ท้อครับ ก็ยังเดินสายหาถ่ายทำคลิปงานบุญงานบวชและก็แสวงหาโชคลาภหาเลขเด็ดควบคู่กันไปครับพี่น้อง เอามาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เหมือนเดิมครับ อยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ ผิดถูกก็คงจะไม่ว่ากันนะครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้อง ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่กำลังเข้ามารับชม อยู่ในขณะนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชค พิจารณาให้ถูกใจท่านซะก่อนนะครับ เมื่อเห็นว่าถูกใจท่านแล้วก็ลองไปเสี่ยงดูครับพี่น้องไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วครับพี่น้อง ช่วงผมว่างพอดีครับ ยังไม่มีงานเดินสายไปหาแต่ทำงานบุญงานบวชครับ ก็เลยมาขอโชคลาภขอเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อเหล็กน้ำพี้เอามาฝากครับพี่น้องงวดหน้าประจำวันที่ 16 เมษายน อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว1ตัวครับ ในสายตาผมดูแล้วตัวแรกน่าจะเป็นเลข5นะครับพี่น้อง พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เผื่อมีพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่มีเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวดหน้าประจำวันที่ 16 เมษายนที่จะถึงนี้ก็ลองเก็บเลขเด็ดไอ้ไข่เนื้อแร่เหล็กน้ำพี้องค์นี้ไปพิจารณาดูนะครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชม และติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวลุ้นเลขเด็ดไอ้ไข่ชุดนี้ให้หมดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพเลขซิมซีที่ไปขอหลวงพ่อดำพระพุทธรูปประจำวัดหนองผักชีให้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับพี่น้อง เอามาแบ่งปันกันครับ ถูกใจท่านใดก็ลองไปเสี่ยงโชคดูครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ไปผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับพี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องมหา Channel ใหม่ๆ ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อช่องมหา Channel ทำเลขเด็ด มันก็จะได้แจ้งเตือนส่งตรงไปยังหน้าจอมือถือของท่านครับ ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใคร และนำไปเสี่ยงโชคก่อนใคร โดยที่ท่านไม่ต้องออกไปแสวงหาเลขเด็ดที่ไหนครับ คอยรับเลขเด็ดจากการแจ้งเตือนส่งตรง จากช่องมหา Channel ได้เลยครับ ช่องมหา Channel ก็มีเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำแทบจะทุกงวดครับ ผิดถูกก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันออกอะไรครับ ก็เอามาฝากไว้เป็นแนวทางตรงนั้นนะครับ ก็ขอให้พี่น้องสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว2ตัวเห็นได้ชัดครับพี่น้องตัวดำตัวใหญ่มากครับ ตัวแรก ในสายตาผมดูแล้วเป็นเลข5ตัวที่2เป็นเลข0ครับ ลุ้นตัวที่3กันต่อครับแสดงว่าไอ้ไข่เนื้อเหล็กน้ำพี้องค์นี้เมตตาให้3ตัวครับพี่น้องเลขขึ้นมาตัวใหญ่ชัดมากครับ พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเห็นเป็นเลขอะไรครับ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เห็นชัดไหมครับพี่น้องเดี๋ยวผมขยายเพิ่มอีกหน่อยครับ ถูกใจท่านใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมหา Channel ด้วยนะครับ ช่องมหา Channel จะได้มีกำลังใจ เดินสาย หาโชคลาภมาฝากอยู่บ่อยๆครับ ตอนยังไม่ถึงเวลาขอโชคขอลาภ ก็มี งานบุญงานบวชรถแห่รับชมครับ ก็เข้าไปรับชมได้นะครับ แต่ละงานแต่ละวัด ที่ช่องมหา Channel ไปถ่ายทำมาสนุกสนานมากเลยครับพี่น้องมีทุกบรรยากาศทุกอรรถรสครับ เข้าไปรับชมได้นะครับ ตัวที่3ในสายตาผมดูแล้วน่าจะเป็นหัวเลข3นะครับพี่น้อง ชมกระบี่ยาวครับพี่น้อง ถูกคือถูกผิดคือผิดก็ว่ากันไปครับพี่น้อง ไม่มีจกตาครับ ช่องมหา Channel เอามาฝากฟรีๆครับ เอามาฝากด้วยใจครับไม่เสียเงินเสียทองใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ ให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภช่องมหา Channel ก็ดีใจแล้วครับ ผิดหวังกันมาอยู่หลายงวดครับพี่น้องก็อยากให้โชคดีสักงวดหนึ่งก็ยังดีครับพี่น้องงวดหน้าวันที่16เมษายนครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ครับพี่น้อง ตัวสุดท้ายเป็นเลข 3 ครับพี่น้อง เห็นได้ชัดครับ 3 ตัวตรงๆก็ 503 ครับพี่น้อง เลขสวยอยู่นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง พิจารณาดูนะครับ ตอนนี้เลขก็ขึ้นมาหมดแล้วตามที่พี่น้อง FC รับชมนี่แหละครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องเลขขึ้นมาหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องนี่คือเลขเซียมซีที่ผมไปขอหลวงพ่อดำวัดหนองผักชี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวัดแห่งนี้ครับพี่น้อง ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับพี่น้อง ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ